คือการที่ไม่มีคุณภิญโญกับ ที พี บี เอส เนี่ยมันเป็นการสูญเสียของไทย พี บี เอส แน่นอน ถ้าไทย พี บี เอส เป็นสถานีที่คำนึงถึงเรตติ้ง แต่ว่าตามความเป็นจริงไทย พี บี เอส เนี่ย ไม่ต้องสนใจไงฮะว่าเรตติ้งมันจะดีหรือไม่ดี พูดตามตรงไทย พี บี เอส ไม่ต้องสนใจแล้วว่าคนจะดูหนึ่งคนหรือล้านคน ให้ไม่มีใครดูไทย พี บี เอส เลยสักคนหนึ่งไทย พี บี เอส ก็ยังมีรายได้เท่าเดิม เพราะไทย พี บี เอส มีรายได้ fix ไว้จากภาษีบาปปีละมากกว่า สองพัน ล้านบาท พูดง่ายๆโจทย์ใหญ่ของคนที่ต้องการบีบคุณภิญโญออกก็คือว่าทำทุกวิถีทางที่จะบีบ พิธีกรที่คุมไม่ได้ออก เพื่อเจ้าแม่หลังบ้านไทย พี บี เอส จะได้คุมเนื้อหาของทุกอย่างที่ออกสู่สาธารณชน ผ่านสถานีโทรทัศน์ช่องนี้ได้ โดยที่ไม่มีคนที่ independent หรือกล้าทำงานแบบที่อิสระจากกองบรรณาธิการหรือผู้บริหารได้ พูดง่ายๆคือว่าโจทย์ใหญ่คือ ขับไล่คุณภิญโญออกไปจะได้คุมเนื้อหาในรายการตอบโจทย์ได้อย่างง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงว่าคนที่นั่งดูทีวีอยู่เขาดักอยากที่จะชมไทย พี บี เอส หรือเปล่า เพราะว่ามันไม่สำคัญ สำหรับผู้บริหารไทย พี บี เอส ว่ามันมีคนดูหรือไม่ เพราะว่าจำนวนคนดู ที่ไม่มีเลย สมมติมันไม่มีจริงๆ มันไม่กระทบต่อรายได้ขององค์กรไทย พี บี เอส และนั่นคือสิ่งที่น่าเศร้าที่สุด งั้นทุกวันนี้ผมก็นั่งนึกว่าเออ ถ้ามีคนอย่างคุณภิญโญไตรสุริยธรรมา นั่งจัดรายการที่ Voice ที วี ทำรายการสไตล์ตอบโจทย์ สัมภาษณ์ นะฮะแบบดุดัน แบบเปิดประเด็นแหลมคมเนี่ยนะฮะ อ่าแบบที่โลโก้นี้โชว์ขึ้นมาเนี่ยนะ มันคงจะดี แต่ผมก็เสียดายว่าในสังคมไทยเนี่ย มันมี การกล่าวหากันมักสม่ำเสมอว่าถ้ามา Voice ที วี เป็นการซบทักษิณ ผมก็ใจว่าคุณภิญโญก็ไม่ไม่ไม่อยากที่ถูกกล่าวหาว่าซบทักษิณ โอเคไม่เป็นไรนะฮะก็คงจะยากที่จะเห็นคุณภิญโญที่ Voice ที วี ทั้งๆที่ถ้าเห็นก็คงจะสนุกดีนะ ผมนั่งคิดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยสูตรสำเร็จของคุณภิญโญหลังจากนี้ก็คือถ้าไม่ซบ ไม่ซบทักษิณก็ ต้องซบอากู นะฮะความสัมพันธ์ที่มีที่ดีระหว่างคุณภิญโญกับแกรมมี่นั้นผมคิดว่าเปิดช่องทางให้ในอนาคตเมื่อแกรมมี่ประมูลช่องดิจิทัลจากกสทชคุณภิญโญจะคุมฝ่ายข่าวของแกรมมี่ทั้งหมดในช่องใหม่ของแกรมมี่ และถึงเวลานั้นน่ะแหละจะเป็น comeback ครั้งใหญ่ของคุณภิญโญ ยกเว้นซะว่าดอกไปเจรจากับคุณสมชัยสุวรรณบรรณเรียบร้อยแล้วซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าก็จะไปเจรจากันได้อย่างไร แต่ว่าผมคิดว่าอนาคตอยู่ตรงนั้น ถ้าไม่อย่างนั้นฟรีทีวีช่องเก้า นะฮะอยากเห็นคุณภิญโญเหมือนกันออกที่นั่นแต่ว่าเป็นการสูญเสียของประชาชนแต่ว่าไม่ใช่การสูญเสียของ ที พี บี เอส เพราะ ที พี บี เอส คนไม่ต้องดูเขาก็ไม่เสียรายได้มันไม่กระทบ สองพัน ล้านต่อปี fix ไว้อยู่แล้ว